สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอศัตรูพืชของต้นกระท่อมชนิดหนึ่งนะครับ ที่น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวเอาไม่อยู่นะครับ ศัตรูชนิดนั้นก็คือหนอนนะครับ หนอนรัง อันนี้ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกหนอนรังนะครับ มันจะทำรัง ม้วนใบอย่างนี้นะครับ มันจะม้วนใบแล้วก็ตัวเขาจะมาอยู่ข้างในนี้ หนอนชนิดนี้อันตรายนะครับ น้ำส้มควันไม้แขวนก็เอามันไม่อยู่นะครับ เนี่ยตัวเขาอยู่ข้างในนี้ครับ เห็นไหมครับ พอดีสะท้อนแสงนิดหนึ่ง นี่ตัวเขากำลัง เป็นหนอนนะครับ นะเพราะนั้น เนี่ยเขาจะชัก ชักใยหนีเลยนะครับนี่ ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเดี๋ยวเขาก็ปีนขึ้นมาใหม่นะครับ หนอนชนิดนี้ ถ้าเป็นอินทรีย์นะครับเราก็ใช้วิธีจัดการด้วย น้ำหมักชีวภาพ ไล่แมลง ที่เราผลิตขึ้นเองนั่นก็นั่นก็คือมี น้ำส้มควันไม้เป็นตัวตั้งนะครับแล้วผสมไปด้วยยาเส้น พริกป่นนะครับ แล้วก็เหล้าขาว เอามาหมัก ด้วยกันนะครับ แล้วก็ใส่ สารจับใบไปด้วย นะครับใส่สารจับใบไปด้วย ไอ้ตัวนี้ใช้ได้นะครับ พอเจอหนอนตัวนี้ฉีด แต่ต้องฉีดบ่อยๆด้วยนะครับฉีดสัก อาทิตย์ละ สองสาม ครั้งต่อเนื่องกัน นะสักสักสองอาทิตย์อ่ะมันก็หมด นะมันก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้ก็คือมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครเจอพอเห็นเพื่อนๆที่ซื้อน้ำส้มควันไม้ไปแล้วก็ ไปลองปรากฏว่าไปเจอหนอนแบบนี้ครับเอาไม่อยู่ ครับแต่ถ้าเป็นพวกแมลง นี่ใช้ได้เลยนะครับแมลงนี่ไม่รบกวน แค่เอามาแขวนหรือเอาฉีดนี่แมลงก็ไปแล้วครับ โอเคครับวันนี้ก็เอาเคล็ดลับ ดีๆสำหรับปราบหนอนนะครับ หนอนนี่ก็คือศัตรูตัวร้ายตัวร้ายกาจ แล้วมันมัน มันโหดมากนะครับ ถ้าไม่แน่จริงสู้มันไม่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ